บทวิเคราะห์วงในลูกหนัง สี่ คู่เด่นประจำวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สวัสดีครับแฟนบอลทุกท่าน ผมวงในลูกหนังขอพาทุกท่านมาเจาะลึก สี่ คู่เด่นประจำวันนี้ ที่การแข่งขันกำลังเข้มข้นในทุกระดับชั้นของฟุตบอลอังกฤษและสกอตแลนด์ครับ หนึ่ง อาร์เซนอล versus Leeds United พรีเมียร์ลีกขอ A สถานการณ์ของอาร์เซนอลปืนใหญ่กำลังอยู่ในช่วงที่มั่นใจอย่างมาก หลังจากเริ่มต้นฤดูกาลได้อย่างยอดเยี่ยม โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเสริมทัพที่แข็งแกร่งในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะที่ผ่านมาทำให้พวกเขามีขุมกำลังที่พร้อมสำหรับการแข่งขันในทุกรายการ ขอ B สถานการณ์ของลีดส์ในฐานะทีมน้องใหม่ที่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมา การเจอกับทีมใหญ่อย่างอาร์เซนอลตั้งแต่เนิ่นๆ ถือเป็นบททดสอบที่หนักหนาครับ พวกเขาต้องแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่ง และพลังใจที่แท้จริง เพื่อสู้กับทีมชั้นนำในลีกสูงสุด วงในลูกหนังมองว่าอาร์เซนอลจะชนะลีดส์ได้ สอง Coventry versus Queen's Park Rangers Championship สถานการณ์ของ Coventry พวกเขาดูมีภาษีที่ดีกว่ามากในเกมนี้ เมื่อพิจารณาจากฟอร์มการเล่นของคู่แข่งที่ยังไม่สามารถเรียกฟอร์มเก่งออกมาได้ Coventry น่าจะใช้โอกาสนี้เก็บ สาม แต้มสำคัญในบ้าน เพื่อไต่อันดับในตารางให้ได้ สถานการณ์ของ Queen's Park การเริ่มต้นฤดูกาลของ คิว พี อาร์ ดูจะน่าผิดหวังอย่างยิ่ง พวกเขาทำได้เพียงแค่เสมอในเกมแรกก่อนจะแพ้ติดต่อกัน และยังตกรอบคาราบาวครับทำให้ความมั่นใจของทีมน่าจะลดลงอย่างเห็นได้ชัด วงในลูกหนังมองอย่างว่าโคเวนทรีจะชนะ Queen's Park สาม Bolton Wanderers versus Lincoln City ลีกวัน โบตัน พวกเขากำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นในลีกวัน โดยทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในช่วง สี่ เกมแรกของฤดูกาล การได้เล่นในบ้านจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ช่วยเพิ่มโอกาสในการคว้าชัยชนะ และสานต่อฟอร์มที่แข็งแกร่งต่อไป สถานการณ์ของลิงคอล์นพวกเขาจะต้องเตรียมตัวมาอย่างดี เพื่อรับมือกับฟอร์มอันร้อนแรงของ The Trotters ซึ่งเป็นทีมที่เล่นได้อย่างดุดัน และมีประสิทธิภาพในตอนนี้ วงในลูกหนังมองว่าโบตันจะชนะลิงคอล์นไปได้ สี่ Ross County versus Partick Scottish Premiership Ross County การที่พวกเขาเว้นว่างจากการแข่งขันไป สอง สัปดาห์ทำให้ดอนโควีกุนซือคนใหม่มีเวลาในการปรับจูนแท็กติก และทำความเข้าใจกับลูกทีมมากขึ้น การเล่นในบ้านจะเป็นโอกาสสำคัญที่จะแสดงให้เห็นถึงพัฒนาการของทีม พาร์ติกพวกเขาต้องเตรียมรับมือกับทีมที่พร้อมเต็มที่ และต้องการกลับมาทำผลงานในบ้านให้ดีอีกครั้ง เกมนี้น่าจะเป็นบททดสอบที่สำคัญสำหรับทั้งสองทีม คู่สุดท้ายวงในลูกหนังมองว่ารอสเคาน์ตี้จะชนะพาร์ติกหวังว่าบทวิเคราะห์เหล่านี้จะเป็นประโยชน์และทำให้คุณสนุกกับการติดตามฟุตบอลในวันนี้มากขึ้นนะครับ และสำหรับใครที่อยากติดตามข่าวสารวงการฟุตบอลแบบเจาะลึก หรืออยากผ่อนคลายด้วยเกมมันๆ ก็อย่าลืมแวะไปที่ Sexy พี จี ที เอช นะครับ มีอะไรให้เลือกเพียบเลย รับรองว่าถูกใจคอบอลอย่างพวกเราแน่นอน